เพราะเพื่อรอยยิ้มมองไม่อิ่มหัวใจล้วนแต่แต่เท่าตายเจ้าของเธอมี
บาบาโอบาบาโอบาบาโอบา
เฮ้ย
บาบาโอบาบาโอบาบาโอบาบาบาโอบาบาโอบาบาโอบาบาบาโอบาบาโอบาบาโอบาน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟ
อะไรเราก็เดิมไฟไล่เข้าไปอีกนิดชิดชิดเข้าไปหน่อยน้ำมันดีน้อยมืดหน่อยก็ทนเอานิดน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดมิดสุขนิดสุขน้อยอย่าถือมือมันชอบสะกิดสุขน้อยสุขนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชาวนาชาวไร่ห่างไกลบางกอกนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงสามเชยแต่โอ้เอ๋ยน้ำมันที่ดังแพ้น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนบอกใจถึงตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงชาพี่เก่าไกลล่วงเกินเชิญให้น้องจงแข่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงเรื่องไปคุยกัน
บาบาโอบาบาโอบาโอบา บาบาโอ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 บาโอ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 บา
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือ
พรุ่งนี้เราจะมีแซกโซโฟนนะ
ครับมีแซกโฟนมีทรัมเป็ตมีสไลด์
แบบที่ท่านเห็นเลย
ครับ
แบบที่ท่านเห็นอยู่ในขนาดที่ในที่ในรูปแบบนั้น
ครับ
พรุ่งนี้จะสนุกจริง ๆ นะครับขอบคุณคุณแม่เสงี่ยมด้วยนะ
โอ้โหอย่าไปกลับอย่าไปกลับแม่
อ้อนแม่ยกหน่อยอ้อนแม่ยกหน่อยที่เก๋
เอาลิเกลิเกได้ไหมลิเกเอามี
สิบนิ้วพนมก้มลงกราบบรรดามวลญาติทั้งหลาย ทั้งหญิงชายนายนา กับแม่ที่มาที่นี่ ถ้าหากผมร้องก็จบโปรดช่วยตบมือทีเงอ
ปรบมือให้กับพระเอกหน้าหวาน สันดานชาติหมาครับ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญพร
โอ้เข้าเรื่องไงที่เข้าเรื่องเลย
ขอให้องค์หญิงทรงพระชนขอให้องค์หญิงทรงพระชนประสานงานกับรถสิบล้อ
ทนทนมายุยิ่งเดือนนาน
อะไรแม่
ขอเบอร์หน่อยป้ามี
โอ้โหรุ่นนี้ขอเบอร์กูด้วยเฮ้ย
ป้าเขาช่วยป้าเขาจะมีงาน
กูไม่กล้าจะมีอะไรกับเขาหรอกเดี๋ยวกูโดนตำรวจจับ
เออทำไมอ่ะ
เขาหาข่มขืนวัตถุโบราณแม่เอาเอาเอาแม่เอาเอาเบอร์ไปไหม
เอาเบอร์ห้องเลยแม่
ป้ามีงาน
โอ้
แม่จำไว้นะเบอร์ผมนะ
บอกเลย
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์
เฮ้ย
อันนี้เบอร์
ไอ้นี่มัน เค เอฟ ซี
พิซซ่า แม่เดี๋ยวเราจะมีพนักงานมีทีมงานไปหาที่โต๊ะ
มีผู้จัดการส่วนตัว
ครับแม่ เดี๋ยวอะไรนะ
ป้าจะกลับ
อ๋อนู่นครับขอขอเบอร์ที่คนที่กำลังชักว่าวอยู่นะฮะ
ช่างภาพ
ชักภาพไปเลยครับ
แม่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 มีแฟนยัง โอ้โหรุ่นนี้ไม่น่าถาม เสียงลิง
อยากจะเป็นพระเอกกับเขามั้ง
ขอมาเพลงนี้ขอเพลงนี้อีกสักเพลงนะฮะ
ครับ
เป็นเพลงที่แบบว่าสบายๆนะครับ
ใช่